สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย ตอนที่ 105 ถึงตอนที่ 106 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เนื้อหาในตอน 2 ตอนนี้บอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆ เอาล่ะครับ ไปเริ่มกันเลย หลังจากที่เราก็ได้ทราบกันแล้วว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังฟานเฉียวนั่นก็คือหัววูเต๋าผู้อาวุโสจากสำนักหยุนที่เป็นผู้สั่งให้ทำเช่นนี้ การที่เขาอยากให้ทำลายชื่อเสียงของจีเทียนเต้า มันก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความแค้นส่วนตนที่เขานั้นเคยถูกยัดเยียดความปราชัยโดยจีเทียนเต้าในอดีตนั่นเอง หลังจากที่หมิงซื่ออินนะครับได้พูดออกมาด้วยความโมโหว่าฮึช่างเป็นคนที่ไร้ยางอายอะไรแบบนี้ เจ้านั่นแทนที่จะโทษความอ่อนแอของตัวเองกลับเลือกมาโทษผู้ที่แข็งแกร่งกว่าฮึไร้สาระ ในฝั่งของฟานเฉียวนะครับ ตกตะลึงและอึ้งไปครู่หนึ่ง คนที่สามารถพูดแบบนี้ได้มีเพียงคนจากจินถิงซานเท่านั้นที่จะกล้าพูดอะไรแบบนี้ออกมา ย้อนกลับไปในอดีตนั้นหัววูเต๋าเป็นผู้ฝึกยุทธที่มีพลังร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวหกกลีบ เขาคนนั้นมั่นใจในวิชาป้องกันตัวเป็นอย่างมาก แม้แต่10มหายอดฝีมือฝ่ายคุณธรรมนะครับ ยังไม่กล้าดูถูกเขาเมื่อ 20 ปีก่อน หัววูเต๋าได้ประกาศว่าตัวเองนั้น เป็นผู้ที่มีเคล็ดวิชาป้องกันเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า ในตอนนั้นเอง จินถิงซานก็ไม่ได้เคลื่อนไหวมาเป็นเวลานาน ดูเหมือนว่าพลังอำนาจและความแข็งแกร่งของจินถิงซานนั้น จะกำลังลดน้อยถอยลง ตัวเขาต้องการที่จะคว้าโอกาสนี้เพื่อกำชัยชนะเหนือจีเทียนเต้า ถ้าหากเขาสามารถเอาชนะจีเทียนเต้าได้หัววูเต๋านั้นจะต้องพัฒนาวรยุทธ์ของตัวเองจากดอกบัวหกกีบกลายไปเป็นดอกบัวเจ็ดกีบได้แน่นอน แต่ถึงแบบนั้นนะครับ ณสถานที่ราบแห่งหนึ่งในมณฑลจิง หัววูเต๋าและจีเทียนเต้าก็ได้มีโอกาสประมือกันที่นั่น ท้ายสุดแล้วหัววูเต๋าก็ได้พ่ายแพ้ไปอย่างหมดรูป และแน่นอนครับ หลังจากที่จีเทียนเต้าเอาชนะหัววูเต๋าในวันนั้นได้ จีเทียนเต้าก็สามารถพลิกีบนะครับ จนตัวเองมีร่างอวตารโลกุตระกายดอกบัวแปดกีบ ส่วนหัววูเต๋าเองที่เกิดปมในใจนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้วรยุทธ์ของเขาก็ไม่ได้ก้าวหน้าขึ้นเลย มาเป็นเวลา 20 ปีด้วยกันแล้วลู่โจจำความหลังได้จึงได้ถามออกไปฮึแล้วตอนนี้หัววูเต๋านั่นมันอยู่ที่ไหนกัน เออ ท่านผู้อาวุโสหัว ท่านไปที่แท่นบูชาหยกเขียวเมื่อ 3 วันก่อนครับ ฟานเฉียวลังเลเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะพูดออกไป ที่ท่านผู้อาวุโสหัวไปที่นั่นก็เพื่อที่จะพูดคุยกับเหล่าพันธมิตรถึงเรื่องที่จะกำจัดศาลาจินถิงซาน นอกจากนี้เขานั้นยังรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่พระราชวังตามหากระดูกอีกด้วย ลู่โจนั้นนะครับ นึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ใช่แล้ว เขาจำจดหมายที่เจียงอาเฉียนได้ส่งมาก่อนหน้านี้ได้ ดูเหมือนว่าเจ้าสำนักจากวิหารปีศาจเองก็จะไปที่แท่นวิชาบก ดูเหมือนว่าเจ้าสำนักวิหารปีศาจเองก็จะไปแท่นบูชาหยกเขียวเชกเช่นเดียวกัน คนพวกนี้นั้นกำลังรวมตัวกันเพื่อที่จะวางแผนเล่นงานปราบจินติงซานอยู่งั้นเหรอ พระเอกของเราที่ได้ครุ่นคิดเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากซูจินซานแห่งวิหารปีศาจได้ถูกลู่โจสังหารตายไป นี่ถือเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชานะครับ จะแค้นเคืองและจะแก้แค้นให้กับซูจินซาน แต่ถึงแบบนั้นลู่โจก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าเหรินบูผิงจะทำงานร่วมกับสำนักฝ่ายธรรมะเพื่อที่จะแก้แค้นตัวเขาแบบนี้ สำนักฝ่ายธรรมะและสำนักฝ่ายอธรรมทั้งหลายไม่เคยที่จะร่วมกันมาก่อนตั้งแต่ไหนแต่ไร ท้ายที่สุดแล้ววิหารปีศาจนั้นก็ยังเลวทรามไม่เท่ากับศาลาจินสิงซานของลู่โจ มีเพียงแค่ สู้จินชานเท่านั้นนะครับ คนเดียวที่เขานั้นมีชื่ออยู่ในลำดับทมิฬอันดับ 3 วิหารปีศาจนั้นคอยเสาะหาสมาชิกคนใหม่ๆ ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาอยู่เสมอ พวกเขานั้นสะสมพลังจนแข็งแกร่งขึ้น จนสามารถมาถึงทุกวันนี้ได้ ที่วิหารปีศาจนั้นเคยมีเหล่ายอดฝีมือมากมาย คนที่จะต้องถูกคนจากศาลาจินถิงซานสังหารตายไป และเพราะแบบนั้นในที่สุดความรู้สึกไม่พอใจที่ได้สั่งสมมาเนิ่นนานในตอนนี้ก็คงจะได้ปะทุขึ้น ลู่โจนะครับ พูดออกมาโดยไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด หืม ถ้าหากเจ้าพวกนั้นคิดที่จะจัดการกับข้า ข้าก็จะไปหาพวกมันที่แท่นบูชาหยกเขียววันนี้เลยก็แล้วกัน เมื่อได้ยินคำพูดของลู่โจนะครับ หมิงซื่ออินก็พูดออกมาอย่างขาดความมั่นใจ เออ ท่านอาจารย์ แท่นบูชาหยกเขียวนั้นมีทั้งสำนักฝ่ายธรรมะอยู่ด้วย เออ ข้าเกรงว่า ลู่โจนะครับหรี่ตามองไปที่ทิศทางของหมิงซื่ออินก่อนที่จะพูดออกมา หมิงซื่ออิน เออ ครับท่านอาจารย์ หัวใจของหมิงซื่ออินนั้นเต้นแรง หัวใจของเขานะครับ กระแทกเข้ากับซี่โครงอย่างแรง การพูดชื่อออกมาตรงๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับตัวเขาสักเท่าไหร่ เจ้ากำลังกลัวอะไรกัน ลู่โจถามออกมาห้วนๆ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ตอนอดีตหมิงซื่ออินนั้นยังไม่สามารถฝึกฝนตัวเองจนมีวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียได้นั้น ในอดีตนั้นเขาเคยได้พบกับจางฉิวชู ยอดฝีมือชั้นสูงที่มาจากสำนักฝ่ายธรรมะ ในตอนนั้นนะครับหมิงซื่ออินที่ได้เดินทางไปทั่วทั้งดินแดนยุทธภพและได้สร้างปัญหามากมายกายกองขึ้นมา เขานั้นก็ได้ถูกจางฉิวซูเอาชนะเขาจนได้ในที่สุด หมิงซื่ออินที่ได้รับความพ่ายแพ้ในตอนนั้นนะครับ ก็รู้สึกเป็นบาดแผลในใจนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่ถึงแบบนั้นอาการบาดเจ็บที่หมิงซื่ออินได้รับมานั้น ก็มิอาจที่จะรุนแรงเทียบเท่ากับอาการบาดเจ็บของ ผู้อาวุโส หัวแห่งสำนักหยุนเลย หัววูเต๋าที่ได้รับ บาดแผลมานั้นแผลในใจของเขาลึกล้ำกว่า ของหมิงซื่ออินเป็นอย่างมาก เออทำไมสิจะต้องกลัวด้วยล่ะ หมิงซื่ออินรีบตอบกลับมาฮึงั้นก็ดี ลู่โจพยักหน้าอย่างไม่แยแส จากเท่าที่ลู่โจรู้จักกับลูกศิษย์ของตัวเองมานะครับ ความจริงหมิงซื่ออินนั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากกว่ารุ่ยมู่เซิงเสียอีก แต่ถึงแบบนั้นรุ่ยมู่เซิงนั้น ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรน้อยไปกว่าหมิงซื่ออินมากนัก หมิงซื่ออินนั้นมักที่จะมีความคิดฟุ้งซ่านมากเกินไป ความคิดที่ฟุ้งซ่านทำให้ตัวเขาไม่สามารถรวบรวมความตั้งใจได้ดีพอทำให้ตัวเขานั้นไม่สามารถที่จะมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไป ดังนั้นพลังร่างอวตารโลกุตระกายของหมิงซื่ออินจึงไม่สามารถผลิดอกออกมาแม้แต่กลีบเดียวณเวลานี้ แม้ว่าทั้งคู่นะครับจะมีวรยุทธ์ขั้นหยวนเสินเจียแล้วก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นหมิงซื่ออินนั้นก็ไม่ได้ถูกนับว่าเป็นผู้ที่มีวรยุทธ์ ขั้นหยวนเสินเจียอย่างแท้จริง เพราะว่าไม่มีดอกบัวผลิดอกออกมานั่นเอง ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นไม่สามารถผลิกลีบดอกได้ในร่างอวตาร ทุกการผลิดอกนั้นจะทำให้ความแข็งแกร่งรวมไปถึงพลังของผู้มีวรยุทธ์นั้นแข็งแกร่งเพิ่มพูนขึ้นอย่างมากมายมหาศาล ศิษย์น้องนี่นะเป็นโอกาสอันดีของเจ้าแล้วนะ พลังร่างอวตาร ของเจ้าที่สูง 20 ฟุตนะมันดูน่าอับอายจริงๆ รุยมูเซิงพูดก่อนที่จะเอามือแตะไหล่ให้กำลังใจที่หมิงซื่ออิน หมิงซื่ออินนะครับที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เกิดอาการหัวใจห่อเหี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีก ในตอนนั้นเองเขาได้แต่บ่นพึมพำออกมา เฮ้อ มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย หยวนเอ๋อที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้รีบโบกมือในทันที นางนั้นนะครับพูดขึ้น ท่านอาจารย์ยังมีจางหยวนฉานด้วย เจ้านั่นน่ะ สมควรที่จะถูกฆ่ามากที่สุดแล้ว ศิษย์ทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นชายคนนั้นตะเวนไปทั่วยุทธภพทุกวัน ลู่โจนะครับเหลือบมองไปที่หยวนเอ๋อในตอนแรกตัวเขานั้นต้องการที่จะตำหนินาง แต่เมื่อนึกย้อนกลับไปถึงใบหน้าของจางหยวนชานลู่โจตอนนี้ก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับหยวนเอ๋อแล้ว ในตอน ที่การต่อสู้ของจีเตียนเต้านะครับ และเหล่าสุดยอด10มหายอดฝีมือ จบลงด้วยผลเสมอนั้น ในตอนนั้นตัวเขาได้กลับไปที่จินถิงซานเพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บที่ได้มา ในตอนนั้นเองนะครับ จางหยวนซานก็ได้เริ่มโจมตีชินถิงซานเป็นครั้งที่สอง คนคนนั้นเป็นคนที่เจ้าเล่ห์สุดๆ ถ้าหากโจชางเฟิงนะครับ อดีตเจ้าสำนักดาบสวรรค์ไม่พูดจาโอ้อวดวางท่าใหญ่โต คนที่ต้องตายในตอนนั้นคงจะเป็นจางหยวนชานคนนั้นอย่างแน่นอน แต่ในตอนนั้นเขาเป็นคนแรกที่หนีออกไป ลู่โจนะครับ บัดนี้เขาแน่ใจแล้วว่าจางหยวนชานนั้นจะต้องมีส่วนร่วมเกี่ยวกับแผนการที่แท่นหยกเขียวอย่างแน่นอน หลังจากที่ใช้ความคิดอยู่พักหนึ่งนะครับ ลู่โจก็หันมาที่ฟานเฉียวอีกครั้ง เจ้ารู้ไหมว่าใครกันที่เป็นคนบงการให้ทำลายหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์นะ ฟานเฉียวได้แต่รู้สึกสับสนนะครับ เจ้านี่ไม่ใช่คนที่ทำลายหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์อย่างนั้นหรอกเหรือฟานเฉียวเองก็เคยส่งคนไปที่สถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสืบเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ในท้ายสุดแล้ว เขาก็แน่ใจว่าผู้ที่ทำลายหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์คือ ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายจีเทียนเต้าที่อยู่หน้าเขา เมื่อเขาได้ยินพระเอกของเราถามเช่นนั้น ดังนั้นฟานเฉียวจึงรู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ที่เขาได้พูดอะไรแบบนั้นออกมา ลู่โจเห็นสีหน้าของฟานเฉียวเปลี่ยนไปก็ได้ถามออกมาอย่างรู้ทันราวกับว่าพระเอกของเรานั้น สามารถอ่านใจของฟานเฉียวได้หืมเจ้าก็คิดว่าข้าเป็นคนร้ายสินะ เออข้าน้อยไม่กล้า ฟานเฉียวนะครับ ไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าพระเอกของเรา ในตอนนี้นะครับลู่โจไม่เหลือเรื่องที่จะอยากถามฟานเฉียวอีกต่อไป เห็นได้ชัดว่าฟานเฉียวนั้นไม่รู้ความจริงของผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นแน่ ถ้าหากพระราชวังเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับมากกว่าหนึ่งทศวรรษได้ แสดงว่าทางพระราชวังต้องมียอดฝีมือมากพอตัวเหมือนกัน คนพวกนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน หลังจากนั้นไม่นานลู่โจก็รีบโบกมือสั่งการขึ้น พาเจ้านี่ไปซะ ขอรับท่านอาจารย์ หมิงซื่ออินเป็นคนแรกที่รีบตอบรับกลับมา แล้วพวกนี้ล่ะหยวนเอ๋อชี้ไปที่ศิษย์ตัวปลอมที่เหลืออีกสองคนนะครับ สาวกทั้งสองที่กำลังนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ชายหนุ่มทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่แอบอ้างตัวว่าเป็นหมิงซื่ออิงและรุยมูซงนั่นเอง เมื่อหยวนเอ๋อใช้นิ้วของนางนะครับ ชี้ไปที่ทั้งสองคน ชายหนุ่มทั้งสองคนนั้นก็ตัวสั่นก่อนที่จะเริ่มถอยหลังในทันทีหมิงซื่ออินที่ได้เห็นทั้งสองคนนะครับ ได้โค้งคำนับลู่โจก่อนที่จะเริ่มพูดขึ้นมาอีกครั้งว่าฮึการที่ทั้งสองคนนี้อยากปลอมตัวเป็นข้าลำพังตัวข้าอาจจะยอมปล่อยผ่านได้ แต่การที่เจ้าพวกนี้นั้นกล้าดูหมิ่นท่านอาจารย์ เห็นทีเรานั้นคงจะอภัยให้ไม่ได้ แล้วพวกเราจะจัดการกับมันเลยดีไหม ในฝั่งของหยวนเอ๋อเองก็ถามออกมานะครับ ด้วยความไร้เดียงสา นั่นสิจัดการยังไงดี ข้าเห็นด้วยเหมือนกันกับการที่เจ้าพวกนี้ทำแบบนี้ เอาเป็นวิธีผ่าครึ่งละเป็นไงดีข้าคิดว่าวิธีนี้นั้นดีกับเจ้าพวกที่โอหังมากที่สุดแล้วรุยมูซงนะครับแสดงคิดเห็นออกมาด้วยความโหดร้าย ข้าคิดว่าแบบนั้นมันคงไม่ดีพอมาหั่นเจ้าพวกนี้ออกเป็น8ส่วนดีกว่าค่อยๆทรมานให้มันตายให้พวกนี้นั้นได้ลิ้มรสความเจ็บปวดซะบ้างฟานเฉียวที่ได้แต่ใช้ความคิดอยู่ภายในใจนะครับบัดนี้นั้นเมื่อได้ยินสิ่งที่เหล่าศิษย์ของพระเอกลู่โจพูดบอกได้เลยว่านี่สินะคือลูกศิษย์ของปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายตัวจริงมันเป็นอะไรที่ทำให้ตัวเขานั้นต้องขนลุกเป็นอย่างมากเอาง่ายๆครับโคตรโหด ฟานเฉียวนะครับและลูกศิษย์ของเขาที่พยายามปลอมตัวเป็นคนของศาลาจินจิงซานมาหลายปีนั้นพวกเขากลับไม่สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของคนจากศาลาจินจิงซานได้เลยเมื่อได้ยินคำพูดที่โหดร้ายจากเหล่าปีศาจพวกนี้นะครับฟานเฉียวรู้สึก กลัวจนตัวสั่น นี่มันบ้าอะไรกัน ในเวลานี้นะครับสีหน้าของฟานเฉียวนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตัวเขาได้พยายามรวบรวมความกล้าอยู่นานก่อนที่จะเอ่ยปากพูดออกมาแน่นอนการปลอมตัวเป็นพวกเจ้าพวกเรารู้ดีว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดความผิดนั้นอยู่ที่ตัวข้าเองทั้งหมดเพราะแบบนั้นได้โปรดช่วยปล่อยเด็กพวกนั้นไปด้วยเถอะผู้อาวุโสหมิงซืออินได้ยินแบบนั้นนะครับตอบกลับมาพร้อมกับรอยยิ้ม ข้าเห็นว่าเจ้ายินดีที่จะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวแต่อนิจจาถึงแม้ว่า ท่านอาจารย์ของข้าจะให้อภัยเจ้าแต่เจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกนี้น่ะจะมีชีวิตรอดต่อไปได้ เจ้าพวกนี้ทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานจากเวทมนต์คาถาคุณไสยที่ได้รับมาพลังยุทธของพวกมันไม่ช้าก็เร็วจะหายไปการจะทำลายเวทมนต์คาถาพวกนี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเว้นแต่ว่าเจ้าจะให้อาจารย์ของข้าเป็นคนช่วย หัวใจของฟานเฉียวนะครับเต้นลงอย่างหมดหวังไม่มีทางเลยที่ตัวเขานั้นจะขอร้องให้ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายคนนี้ทำอะไรแบบนั้นได้ พระเอกของเราที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ไม่ได้กังวลหรือสนใจอะไรสาวกทั้งสองของฟานเฉียวเลยคนที่บังอาจปลอมตัวเป็นคนของจินถิงซานมันก็ถูกอย่างที่ศิษย์คนที่สี่ของเขาหมิงซื่ออินนั้นพูดถูกต้องแล้วสิ่งที่เขาสมควรได้รับนั่นก็คือความตายนั่นเองตัวของพระเอกนะครับเหลือบมองท้องฟ้าก่อนที่จะคิดอะไรบางอย่าง เกือบถึงเวลาแล้วสินะ ลู่โจนั้นได้กำลังเรียกให้บีเอียนนะครับกลับมาหาตัวเขาจากสุดขอบฟ้าในตอนนั้นเองตัวเขาก็เหลือบเห็นนกพิราบสื่อสารเข้าหยวนเอ๋อนั้นจำมันได้ในทันทีนะครับนางรีบยกมือขึ้นในตอนนั้นเองนกพิราบสื่อสารก็ได้บินลงมาบนมือของนางหลังจากที่หยวนเอ๋อได้อ่านจดหมายนางก็รีบพูดขึ้นท่านอาจารย์จดหมายนี้มาจากเจ้าคนไร้ยางอายค่ะลู่โจรู้ดีว่านางนั้นนะครับหยวนเอ๋อกำลังพูดถึงใครเจ้าคนไร้ยางอายอย่างนั้นสินะ ลู่โจนั้นก็ได้พูดออกไปต่อในทันทีว่าอ่านซะหยวนเอ๋อได้เปิดจดหมายต่อนะครับและอ่านออกเสียงออกมา ท่านผู้อาวุโส ท่านบอกว่าให้ข้าไปสืบเรื่องราวของหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์มา แต่เรื่องนี้ดูเหมือนว่าตัวข้าเองจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แต่ถึงแบบนั้นข้าก็มีข่าวล่าสุดมาบอกท่าน มันเป็นการดีกว่าถ้าหากท่านนั้นไม่ไปที่แท่นบูชาหยกเขียวด้วยตัวเพียงคนเดียว ในตอนนี้ราชาปีศาจศิษย์คนที่ 8 ของท่านนั้น นอนรออยู่ที่ด้านนอกของแท่นบูชาหยกเขียว สุดท้ายแล้วข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะจดจำสัญญาของเราได้ หลังจากที่หยวนเอ๋อได้อ่านจดหมายจบนะครับ สีหน้าของหมิงซื่ออินและรุยมูเซิงก็ได้เปลี่ยนไปในทันที เหอศิษย์น้องแปด เจ้านั่นน่ะ ยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย หลังจากที่พวกเราเจอกันครั้งสุดท้ายสินะ เจ้ากล้าดียังไงมาดักรอโจมตีอาจารย์ของข้าด้วยระดับพลังวรยุทธ์แค่นั้น ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ เจ้าของสมญานามจอมปีศาจจอมมารร้ายที่เป็นลูกศิษย์คนที่ 8 ของพระเอกคนในยุทธภพอาจจะหวาดกลัวกันแต่ว่าพลังที่เท้จริงของมันมันค่อนข้างอ่อนแอเนาะหมิงซื่ออินและรุยมู่ซงนะครับ จึงได้พูดขึ้นในทันทีว่า ท่านอาจารย์ เจ้าศิษย์ทรยศคนนี้มันคิดที่จะล้างครูแบบท่าน เห็นทีศิษย์นั้นจะต้องรีบไปกุดหัวเจ้าศิษย์ทรยศคนนี้ตั้งแต่วันนี้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับลู่โจที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้โบกมือขึ้นมาห้ามศิษย์ทั้งสองของเขาในทันที เขานั้นพูดออกมาอย่างใจเย็น เจ้าแปดนะเป็นคนที่กล้าจะกลั่นแกล้ง แต่ผู้ที่อ่อนแอกว่าตัวเองเท่านั้นแหละ เจ้านั่นไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับผู้ที่แข็งแกร่งกว่าหรอก ด้วยพลังและความสามารถของเจ้านั่น ข้าคิดว่าเจ้านั่นคงจะไม่กล้าแม้แต่จะวางแผนซุ่มโจมตีข้าแบบนี้ หมิงซืออินได้ฟังแบบนั้นนะครับ ตอบกลับมาด้วยความสับสน เอ๋แล้วเจ้านั่นกำลังนอนรออะไรอยู่ที่แท่นบูชาหยกเขียวกัน สำนักฝ่ายธรรมะมักจะถือว่าตัวเองนั้นเป็นผู้นำที่ทำแต่ความดี แม้ว่าเจ้าแปดนั้นจะออกจากกินถิงซานของเราไปแล้วก็ตาม แต่ถึงแบบนั้นพวกฝ่ายธรรมะคงจะไม่เห็นด้วยเหมือนกับพวกเราแน่ สำนักทางใต้ มังกรที่ยังหลับไหลหรือแม้แต่กลุ่มหุบเขาพยัคฆ์ของเจ้าแปดเองก็คงจะต้องตกเป็นเป้าหมายของพวกนั้นสักวันหนึ่ง เพราะแบบนั้นเจ้าแปดคงจะพยายามแก้แค้นโดยใช้โอกาสนี้ รุยมูเซิงวิเคราะห์เรื่องนี้ออกมาอย่างมั่นใจศิษย์พี่ท่านพูดมีเหตุผลแต่ข้าคิดว่าเจ้าแปดนะไม่กล้าที่จะทำเรื่องนี้หรอกนะศิษย์น้องเจ็ดจะต้องอยู่เบื้องหลังแน่หมิงซื่ออินพูดเสริม ลู่โจได้ลูบเขาของตัวเองนะครับก่อนที่จะเอ่ยปากถามไปหืมแล้วกลุ่มของเจ้าแปดนะมีพลังอำนาจมากแค่ไหนกันล่ะหมิงซื่ออินพยักหน้านะครับก่อนที่จะตอบกลับมา ถ้าหากเป็นความแข็งแกร่งของเจ้าแปดศิษย์ว่าเราคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนัก เพราะมันนั้นแสนจะอ่อนแอ แต่เจ้านั่นเองก็มีกลุ่มลูกน้องที่ไว้ใจได้กลุ่มหนึ่ง คอยรับคำสั่งจากตัวเขาอยู่ ลูกน้องเหล่านั้นมักจะกระจายตัวอยู่ตามสถานที่ต่างๆ พวกมันนั้นกระจายตัวอยู่ตามถนนคนเดินทุกหนแห่ง สิ่งที่ทำให้คนกลุ่มนี้นั้นน่ากลัว หาได้ใช่พลังยุทธที่ล้ำลึกไม่ แต่เป็นการควบคุมหัวใจของคนมากกว่า ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวมาต่อกันในตอนหน้านะครับ พระเอกของเราจะพุ่งตรงไปยังแท่นบูชาหยกเขียวอย่างแน่นอน เราก็จะได้เห็นว่าพระเอกของเราจะสามารถเอาชนะฝ่ายธรรมะรวมไปถึงอีกหลายต่อหลายคนนะครับที่ไปประชุมกันที่แท่นหยกเขียวแห่งนั้น มีทั้งวิหารปีศาจนะครับ คนที่เป็นเจ้าสำนักแล้วก็มีทั้งอดีตผู้อาวุโสที่เคยแอบอ้างตัวเองเคยเขาเรียกอะไรนะครับ เคลมตัวเองว่าเป็นคนที่มีพลังป้องกันมากที่สุดในใต้หล้าเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนพระเอกจะไปคนเดียวกับสัตว์ขี่ของเขา แล้วเขาจะสามารถเอาชีวิตรอดกลับมาได้หรือไม่ หรือท้ายสุดแล้วนะครับ พระเอกของเราสามารถใช้สติปัญญาจนสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ เราก็มาเอาใจช่วยในตอนหน้านะครับ แต่ในตอนหน้าเราได้เห็นพระเอกเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นแน่นอน โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับตอนที่105ตอนช่วงปลายๆจนถึง 106 เดี๋ยวตอนหน้าก็จะเป็น 107 นะครับ พระเอกของเราเดินทางไปยังแท่นบูชาหยกเขียว โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากผิดพลาดยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรวมไปถึงคนที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาเพราะอยาก support เราเรื่องนี้ด้วยนะครับ เดือนหนึ่งประมาณ 20-30 บาทเนาะผมก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้ดูนาน แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ รวมไปถึงทุกๆคอมเมนต์เลยที่มากดคอมเมนต์กันเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ